สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันโอฮิงังนะคะ ซึ่งจะมีญาติๆนะคะเข้ามาไหว้ บรรพบุรุษนะคะ ไหว้ป้ายวิญญาณที่บ้านนะคะ เราก็จะรับแขกนะคะ ถ้าแขกมาก็จะซื้อดอกไม้หรือว่าเป็นของ ของสำหรับมาเซ่นไหว้นะคะ ติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ อันนี้ก็แขกซื้อมานั้นก็จะจัดดอกไม้แล้วก็ไปไหว้นะคะ
อันนี้ก็ เวลาที่เขามาไหว้นะคะ เขาก็จะซื้อ เป็นของฝากนะคะ ติดไม้ติดมือมานะคะ ทุกคนเรานะคะ ก็จะต้องมีของฝากกลับไปนะคะ ทุกคนแต่ว่า ปกติเนี่ยจะมีป๊าป๊าจะซื้อมาเป็นเซตนะ แต่ว่ามันหมดนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเตรียมนะคะ พอเขามาปุ๊บเราก็ต้องเอาของคืนให้ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยแนนก็จะหาของที่บ้านนะคะ พอดีอันนี้ไปซื้อมาเราจะไปฝากคุณป้าอีกคนหนึ่งนะที่เป็นเพื่อนแม่ย่านะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะแนนก็ต้องมาแยกจากถุงนี้ออกแล้วก็เอานี้มาให้ก่อนนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่เราได้รับมานะคะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ เนี่ยค่ะ มันใหญ่อร่อยนะคะ ก็จะแบ่งคุณลุงไป แล้วก็อันนี้เป็นชานะคะทุกคน คนญี่ปุ่นเขาจะกินชา อันนี้คือเรา ซื้อมาแล้วก็บางอันก็ได้รับมานะคะ มันเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ใส่ถุงให้คุณลุงกลับบ้านเป็นของฝากเช่นกันนะคะทุกคน ก็ของฝากง่ายๆนะคะ แบบ ต่างจังหวัดอะค่ะ คนต่างจังหวัดเนาะ ก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ ญี่ปุ่นค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของฝากของติดไม้ติดมือมากๆเลยนะคะ เวลาไปบ้านใครเวลาไปไหนเนี่ยจะต้องมี ของติดไม้ติดมือนะคะทุกคน นี่ก็ เป็นของฝากนะคะ เดี๋ยว ก็ต้องมายุ่ง เด็ดกันอีกนะคะทุกคน <laughs> มันเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นบวบพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะทุกคน ไม่ใช่บวบมาที่มาจากไทยนะคะ อันนี้ซื้อเมล็ดจาก เอ่อร้านขาย เมล็ดพันธุ์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ติ๋มว่าจะมาหานะคะ ก็เลยไปเก็บผักมานะคะ จะทำ แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ส้มตำรอพี่ติ๋มนะคะทุกคน หอมแขกนะคะ หอมแขกนะคะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะ เกลือค่ะ หอมแขกค่ะ ตำหอมไปแล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปตำเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ อันนี้ใช้แทนข้าวเบื่อนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ไผสิตำใส่แบบใดเด้อจ้ะ บ่ได้แบบมาข้าวเหนียวนั่นก็เอาข้าวเจ้าใส่เลยจ้ะ ข้าวเจ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวด้วยนะคะทุกคน คือเขาเหมือนจะเป็นแบบ มันไม่ใช่ข้าวร่วนๆอย่างเดียวอะค่ะ เป็นแบบ เป็นเขาจะเป็นเหนียวๆเหมือนเป็นกึ่งกลางระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้ารวมกันอย่างละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลากินเขาก็จะมีความแบบได้เคี้ยวหนึบๆด้วยนะคะ ถ้าใครเคยกินข้าวญี่ปุ่นก็จะรู้นะคะว่าประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีความเหนียวด้วยนะคะ เราก็เลยใช้ข้าวเจ้าแทนเลย แล้วก็ใส่ที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ อันนี้หน่อไม้ซื้อมาจากซุปเปอร์นะคะทุกคน เป็นหน่อแบบนี้ ทุบเปะแล้วจ้ะ ผงผักไปค่ะ สองซอง หน่อไม้ลงไปจ้า หน่อไม้ บวบมันแก่แล้วเนาะจ้ะ ปอกเปลือกแล้วจ้ะ อุตส่าห์ว่าจะเฮ็ดอันแกงหน่อไม้ไว้ท่าพี่ติ๋มอัน เมื่อนั้นแกงไปแล้วว่าแซ่บว่าซั่นจ้ะ พอเรามาฮอดแล้วละว่าอั่นฟ้าวเมือ ถึงมันเที่ยงนำล่ะจ้ะ คนญี่ปุ่นถ้าตอนเที่ยงตอนอิหยังเขาเจ้ามาบ้านคนอื่นเขาเจ้าก็สิฟ้าว ฟ้าวกลับจั่งซี้น่ะจ้ะ เพราะว่าเรามากับพ่อใหญ่ ผงชูรสจ้า ปลาแดก ปลาร้าเด้อจ้ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซิมเบิ่งตามใจตัวเองมักเด้อจ้ะ มักเค็มมักจืดอิหยังก็ใส่ไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่ปากคนนะคะ ใส่เล็กใส่น้อยใส่หลายมันแล้วแต่ปากคนเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนมักรสใด ก็ตามใจเรานะคะทุกคน บวบก็มาตัดเพาะค้ำเจ้าของแล้วจ้ะ ผักปลัง อ่า อันนี้ก็ใส่ผักลงไปเนาะค่ะ ผักอีตูก็ผักขะแยงญี่ปุ่นเนาะค่ะ ใส่ลงไป ผักขะแยงญี่ปุ่นก็คืออั่นใบอั่นโอบะเนาะค่ะ ที่กินน้ำน้ำซูชิ ตำบักหุ่งจ้า ข้าวปุ้น ปลาย่าง แกงหน่อไม้ โอ้ย แซ่บหลาย อันของพ่อใหญ่นั่นกินอันนั้นเด้อจ้ะ ข้าวปุ้นกับปลานี่ล่ะ มื้อนี้ตำออกเค็มหน่อยเด้อจ้ะ จะกินกับข้าวปุ้น อืม สีนัวมาก พูน้าตำหู เป็นแต่แซ่บอีหลีจ้ะเบิ่งซีไหม แซ่บอีหลี ปลาย่างมันนี่ขึ้นฮอดยามไปนาเนาะจ้ะได้ปลานิดหน่อยมา เอือบเกลือสิแล้วก็เอาใส่ไม้หีบแม่จ้ะไม้ปิ้งเนาะ
食べる？
すみません。
食べない。食べねえよな。
ありがとうございます。
はい、どうもね。ありすぎるんだ。
ありがとうございます。
だってこれいっぱいもらったってしょうがない。
มาอีกแล้วค่ะทุกคน คุณป้าที่เนี่ยทำขนมไปให้ใช่ไหมคะ ที่ทำขนมแล้วก็ทำอาหารไปให้วันนั้นนะคะ พอดี คุณป้าคุณลุงเขาปลูกขายนะคะทุกคน แล้วเขาก็ไปส่งเหมือนที่นันเหมือนไปดูร้านที่นันเคยพาไปอะค่ะ ที่แบบว่าเหมือนชาวสวนเขาเอามาปลูกใช่ไหมเออปลูกใช่ไหมแล้วก็เขาไปฝากขายนะคะ เขาก็ทำแบบนั้นนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย มะเขือวันก่อนที่ให้มานันก็ดองก็กินได้แล้วนะคะ เอามาให้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะ คือแบบ เยอะมาก นี่ก็เป็นบวบนะคะเดี๋ยวนั้นจะมาทำแนนจะเก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะแนนก็เพิ่งจะเคยทำอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่า ไปเห็นน้องใน TikTok นะคะทำก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้เข้าไปถามเขาแต่ว่า เดี๋ยวจะลองทำดูเหมือนกันนะคะ เปลือกค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ ก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน เอาใส่ถุงนะคะทุกคน ใส่ให้มันได้กินประมาณหนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็จะเอาใส่แบบ ให้มันได้หนึ่งแกงพอดีนะคะ นี่เอาไว้แกงหน่อไม้ก็ใส่แกงหนึ่งพอดีแล้วค่ะ เอาไว้กินนานๆก็จะซีลแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ซีลแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวก็จะซีลให้หมดนะคะทุกคน เอาร่มไปโรงเรียนคิดว่าฝนจะตกนะคะ ฝนไม่ตกวันนี้ แม่รดน้ำผักอยู่พอดี มาเล่นกับแม่ โอ้นี่ไงเนี่ย
これ、これだけでいい？
ให้อาเกียวเอาของฝากไปให้ ไปให้คุณป้านะคะ ไปอิตาราชัย แมลงปอเขากำลังวางไข่นะคะทุกคน
鬼ヤンマ？がいたんだよ。
มาตักปลา โอ้ย
虫は苦手なんだよ。
เอาเล่นซะ
なんかいる。
มามามาเร็วๆไปป่ะป่ะต้องบอกว่าให้แข่งกับป๊าป๊านะคะ ถึงทำตอนแรกไม่อยากทำนะ บอกว่ามันเยอะไปเดี๋ยววันนี้จะมาทำสามเมนูจากอันนี้นะคะทุกคน คาโบชะ ฟักทองนะคะ แต่ว่าฟักทองมันไม่แก่อะค่ะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่สามฟองค่ะ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ใส่กะทิไปประมาณ ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่นมลงไปค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใส่นี้ลงไปค่ะ ใครอยากได้เนื้อเนียนๆก็กรองก็ได้นะคะ อืม นี่ค่ะ พอดีถ้วยหนึ่ง ก็จะนึ่งไฟกลางนะคะทุกคน ปิดฝาแล้ว แล้วก็นึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ อย่างแรกใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ ผัดหอมจนสีประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ ที่เน้นต้มแล้วก็เข้าลงไปนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ นมค่ะ เมื่อนะคะฟักทองกับแครอทนะคะ แครอทมันสุกอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ต้มให้มันเปื่อยเฉยๆนะคะ แล้วก็นันจะใส่วันนี้นันจะใส่กุ้งนะคะทุกคน แล้วก็จะปิดไฟเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนันจะเอาไปอบนะคะ แต่ว่า นันจะมาใส่ชีสก่อนนะคะ อันนี้เป็นชีส ชีสเต้าหู้นะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ เละแล้วก็เหนียวนะคะทุกคน มัน มันก็จะไม่ค่อยเหมือนชีสแบบ ชีสที่เรากินประจำนะคะ ชีสใส่พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อเช้านี้ลองทำกินแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมีความ ก็ได้อยู่นะคะ กินสดๆเล่นๆก็โอเคเลยนะคะ อันนี้ อร่อยอยู่ค่ะ มันก็จะผสมชีสลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไหม้อะ เมื่อเช้านี้ทำอะ เขา เขาละลายช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นไก่ทอดนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นฟักทองนะคะ แล้วก็ถั่วต้มนะคะ ถั่วแระต้ม แล้วก็อันนี้สังขยาฟักทองนะคะ ส่วนนั้นก็จะกินอันนี้นะคะ แกงหน่อไม้ที่เหลือ วันนี้นะคะ ร้อนไหมลูก พูดกัน อันนี้โท โทฟูชีสเดล
豆腐チーズ？
อืม อร่อยไหม
本当にチーズだと思った。
うん、チーズもあのピザのチーズも入れた。
อร่อยครับ。なんかチーズかどうかわかんない。
うん。入れ、レシピはバターないだけど、私入れたの。バターの香りする？
する。
変？
感じる。
เพิ่นเพิ่นแซ่บหลาย <laughs> โอ้ยแซ่บอยู่ในยกสด デザートは
これって
スプーン持ってきて、スプーン、スプーン。
もう一個？これじゃダメ？
うん、もう一個。
わかった。
パスタでしょ。今日カツカレー。
うん、そうだけど。
よく噛んで。